สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็น โอ้ยขออภัยค่ะ เช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะ วันนี้อากาศดี ดีนะคะ แดดก็เปรี้ยงปร้างมาเลยค่ะ พี่ๆ เหมือนพายุจะออกแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอากาศก็ดีเนาะก็เลยพาเด็กๆเขามาถูเนื้อถูตัวนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถูมา 2-3 วัน ก็ให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ ได้ถูเสานะคะ ถูไปด้วยไม่กินก็มันจะยังไงอยู่เนาะก็ต้องเติมพลังไปด้วยกันเลยนะคะ นา ไอ้ลูกกล้วยเขาลูกเขาก็ถูแข้งถูขาของเขานะคะเขาคันตรงไหนเขาก็เลือกถูได้เลย เราต้องระวังน้องนางจะไป <laughs> เอาต้นกล้วยของเขานะคะพี่ๆไม่ใช่ของเราปลูกไว้ถ้าของเราปลูกไว้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่อันนี้กลัวโดนของเขาเนาะ พอรู้ว่าทำผิดก็มุดใต้ท้องพ่อจ๋าเลยนะ แหม พี่ใครออกเยอะมากค่ะพี่ๆนี่เขาได้ถูของเขาเองเขาจะรู้นะคะ ว่าจุดไหนเขาคันจุดไหนเขา ยังไงนะคะ เอา ท่าอะไรนั้น <laughs> ท่าอะไรท่าอะไร <laughs> ทำอะไรคะลูกนาง โอ้ยน่ารักจริงๆเลยค่ะพี่ๆเขาจะมีแต่ละท่าแต่ละวันของเขามาไม่เหมือนกันนะคะพ่อจ๋าเขาก็จะถู ช้างตัวใหญ่กับตัวเล็กจะถูไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ตัวใหญ่เขาก็จะถูแบบ ผู้ใหญ่เนาะตัวเล็กเขาก็จะถูตีลังกาบ้างนะคะ ตัวอย่างลูกนางค่ะ โอ้คันดากวะลูก โอ้น่าจะคันช่วง สะโพกหลังนะคะ ช่วง น่องขานะคะ ช่วงน่องขาคันค่ะ สงสัย ต้องหาคุณหมอให้คุณหมอจัดการพี่เหาอีกแล้วมั้งเนี่ยพ่อจ๋า สงสัยต้องกริ้งกริ้งหาคุณหมออีกแล้วนะ อู้ดูขี้ใครออกค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ อุ้ย ลูกนาง ให้เขาได้ถูอย่างขี้ใครออกนะคะ ไอ้ตุ่มๆของเขาที่มีแบบนี้เขามีมาตั้งแต่ที่น้องนิกรับเขามาดูแลแล้วนะคะ พี่ๆไม่ใช่ว่าน้องเพิ่งจะมีนะคะ น้องมีตั้งแต่ที่เราดูแลน้องแล้วนะคะ ซึ่งน้องนิกกับตาอ้วนก็ไม่ได้ดูแลลูกตั้งแต่ แรกเกิดจากท้องแม่นะคะ ก็ ไม่สามารถตอบได้อย่าง 100% ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แต่ว่าน้องไม่เจ็บและก็น้องไม่คันนะคะ สอบถามคุณหมอดูแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อน้องค่ะ ไอ้ตุ่มๆตรงบริเวณช่วงก้นนะคะ พ่อจ๋าก็ขี่ตรงหูหน่อยตาอ้วนเขากำลังถูหู บางทีอันอะไรนะ ไอ เหาไปอยู่ตรงกกหูก็มีนะคะ พี่ๆ ก็คือเหานี่อยู่ ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกกหูเอ่ย ช่วงสะโพกช่วงหัว ช่วงงวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นไปได้หมดเลยนะคะ นี่ถ้าเขาได้อาบน้ำได้ถูแบบนี้ทุกวันเนี่ย พี่เหาเนี่ยมาใกล้เขาไม่ได้แน่นอนค่ะ แต่ช่วงนี้ฟ้าก็เพิ่ง เปิดนะคะ <laughs> เพิ่งได้พาเด็กๆอาบน้ำ ก็จะดีใจกันเป็นพิเศษเลยค่ะ แฮปปี้นะคะ มีความสุข เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวเย็นวันนี้พาเด็กๆออกเดินแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้เดินไปไกลมาก เพราะว่า บางเขตบางพื้นที่เนี่ย ก็ที่เราเคยไปเดินเล่นบ่อยๆเนี่ย ยังมีน้ำขังยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็ไปเดินแต่แบบพอให้เด็กๆได้ยืดเส้นยืดสายก่อนเนาะพี่ๆค่ะ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มแห้งแล้วแหละนะคะ ตุ้มปุ๊กถูแรงมากเลย <laughs> ดูค่ะ น้องไม่เจ็บนะคะ พี่ๆน้องไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นที่แหลมเนาะเป็นทู่ๆสลับกันไปนะคะ เป็นร่องสลับกันไป ไม่เจ็บแน่นอนค่ะ ทำเป็นลายหยาบนะคะ ลายหยาบให้กับลูกๆ ถูกใจเขาเลยค่ะนะคะ คันหน้าคันตาคันหูคันจมูกดูค่ะ เขาเกาได้แบบทุกส่วนจริงๆนะคะ ดูค่ะ ก้มเกาหัวเกาอะไรไปดูค่ะพี่ๆดูพ่อจ๋านะคะ เกาเนี่ยค่ะ ข้างหลังหัวเขาก็เกาของเขาได้นะคะ เราอาบน้ำให้เขาเขาก็ไม่สะใจถ้าเขาเกาเองแบบนี้ นะคะพี่ๆ
ยกขาหมุนดูเลย
ฮะ ลูกนางเหยียบสายอีกแล้ว
ยก
เอ้ยลูกนาง เหยียบสายทุกรอบนะคะ อันนี้ก่อนที่จะพาเด็กๆอาบน้ำเราได้เก็บกวาดทำความสะอาดแล้วนะคะ แต่ว่า บ้านนี้เนาะก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ต้องกินตลอดเวลาค่ะ <laughs> ออกกำลังกายไม่ได้นะคะ ต้องกินตลอดพี่ๆดูคราบที่ออกจากตัวพ่อแสนสุขนี่คือขี้ไคลนะคะขี้ไคลช้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ช้างก็มีขี้ไคลเหมือนคนเราเลยนะคะ พี่ๆถ้าไม่ได้อาบน้ำก็มีขี้ไคลเหมือนคนเราเลยนะคะโอ้ดูถูแรงมากปืดจำปืดปืดจำปืดปืดจำปืดปืดปืดจำปืด <laughs> ถูเลยอู้ขี้ไคลพ่อแสนออกเยอะมากตาอ้วน อู้ดูค่ะพี่ๆเป็นคราบๆอยู่เลยนะคะ นี่คือขี้ไคลขี้ดินด้วยกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ออกเยอะนะคะดูลูกนางเกากกหูเอาเกากกหูแล้ว <laughs> นี่ ดูค่ะดูค่ะน่ารักจริงๆเลยเจ้าหนูน้อย <laughs> เจ้าหนูน้อยจะทำตามพ่อนะคะ เมื่อกี้เขาเห็นพ่อจ๋าเขาอันถูกกหูถูบนหัวนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ทำตามนะคะเอ้ยกล้ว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 ย <laughs> ว้าย มัวแต่ระวังพ่อจ๋านะคะ หันมาอีกทีลูกนางขโมยกล้วยเขาแล้ว โอ้นั่งแล้วพ่อจ๋าหนูขอนั่งก่อน เมื่อยจริงเลย เมื่อยเหรอคะลูกหืม โอ้ยตุ่มปุ๊กมาแอบทำอะไรอยู่ตรงนี้ คนเก่งเขาถูก้นนะคะเขาถูก้นค่ะ โอ้ ดูค่ะ <laughs> อ้าวลุยเลยลูกลุยเลย ที่ใครก็ออกเรื่อยๆนะคะดินออกเรื่อยๆ เสียงถูอาจจะ รุนแรงหน่อยแต่เด็กๆไม่เจ็บแน่นอนนะคะ ใต้ตาด้วยนะลุงอ้วน ถูไปด้วยเล่นไปด้วยดื่มน้ำไปด้วยค่ะ <laughs> happy happy เดี๋ยวฝนหยุดก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไถออกหมดเลยนะคะพี่ๆ แห้งๆเดี๋ยวจะไถออกหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยังไถไม่ได้เพราะว่ายังชื้นมากเลยนะคะมันดินมันเปียกมากนะคะ เดี๋ยวต้องรออีก 2-3 วันเดี๋ยวจะไถออกหมดเลยตรงนี้นะคะ ดู เห็นพ่อจ๋ายกขาก็ยกตามเขาค่ะ โอ้น้องนางถูจนตัวดำเมี่ยมแบบนี้เนี่ยสะอาดนะคะ แบบนี้เรียกว่าสะอาดได้เลยนะคะก็ประมาณ 90% เลยนะคะถ้าถูได้แบบนี้นะคะ ถูได้แบบนี้ทุกวันเนี่ย คือเยี่ยมเลยค่ะ เหาไม่มาใกล้แน่ <laughs> เหาขอบายค่ะเหาขอบาย ถูไปด้วยกินไปด้วยต้นสับปะรดนี่ถูกใจมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังสดอยู่เลยค่ะต้นสับปะรด โอ้โหไม่ได้เจอแดดมาเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ วันนี้มีแดดออกมาพอดีเลย เลิศมาก
Kalau buruk lah ya,
ก็เธอไอ้นี้ใส่ไม่ดี เธอใส่ไว้ไม่แน่นไงตาอ้วนใส่ไม่ดีมันก็หลุด พ่อจ๋าเอาอะไรลูกตาอ้วนดูด้วยดูด้วย <laughs> โอ้ดูท่าออกกำลังกาย โยคะค่ะโยคะ <laughs> โยคะโยคะ <laughs> ดูท่าค่ะดูท่า นอนอีกแล้วเจ้าหมูนอนอีกแล้ว ดูค่ะ นอนอีกแล้วเหรอคะลูกนาง ลูกนางจ๋าอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยตุ้มปุ๊กอยู่ค่ะพี่ๆดูค่ะ
Ya mau
เอ้ยเอากล้วยอีกแล้วเอากล้วยอีกแล้วนี่หนูหยอกเล่นแม่จ๋าหนูรู้เหมือนกันแหม หนูรู้เหมือนกันหนูไม่เอาหรอกหนูหยอกเล่นใช่ไหมลูกแต่ถ้าได้จริงๆก็เอานะคะ <laughs> โชคดีที่กล้วยยังเขียวอยู่ค่ะถ้ากล้วยสุกนี่ก็ไม่น่าจะรอดนะคะ
ไปที่นั่งบนไหล
<laughs> โอ้ยน่าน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 วิชานักมวยเริ่มมาแล้วค่ะ วิชานักมวยเริ่มเข้าแล้วจ้าวินาทีนี้ <laughs> ถูไปเลยก็จะให้เขาถูประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อาบถูประมาณครึ่งชั่วโมงผ่อนคลายครับ
เอ้ยมากินกี่เลยอันนี้
ตุ่มปุกอุ้ยอ้วนมากเลยลูกนาง
ไอ้เกี้ยงมาคน
พ่อจ๋าก็อ้วนนี่คือหุ่นจริงสีจริงๆผิวจริงๆเลยนะคะพี่ๆ เอ้ยพ่อจ๋าชอบไปเอาไอ้เขาจะกินหัวมันไง เอา น้องนางทำไมหันก้นให้พี่ๆเขาล่ะลูก นี่ก็ความน่ารักของเด็กๆยาม เช้าๆนะคะอาจจะไม่เช้ามากประมาณ9 โมงเนาะพี่ๆค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สองพ่อลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ